สวัสดีค่ะสวัสดีคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนีอีกแล้วค่ะ แล้วก็ Happy Birthday to me ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของแนนนะคะ อายุครบ ไม่อยากบอกเลยอะ28 ปีแล้วค่ะ โตเป็นสาวอย่างแท้จริงค่ะ ปีนี้นะคะก็ให้ของขวัญตัวเองในการเป็นเจ้าของแบรนด์แบรนด์ใหม่ขึ้นมานะคะ หลายๆคนที่ติดตามแนนนะคะ ก็พอจะทราบกันมาเบื้องต้นแล้วแหละว่าแบบแนนกำลังซุ่มทำอะไรมาบางอย่าง วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราได้มาเปิดตัวน้องเขากันนะคะ นั่นก็คือ Hermera นั่นเองค่ะ น้องคือผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจากน้องแนนนะคะ ใช้เวลาคิดค้นมาเวลาปีกว่า กว่าจะได้น้องออกมานะคะ เราก็จะมาไขข้อข้องใจหลาย ๆ คนละกันว่าแบบ Hermera คืออะไรทำไมต้องชื่อแบรนด์นี้ใครใช้ได้บ้างทำไมต้องใช้แล้วมันดียังไง ก่อนจะมาตอบ เดี๋ยวให้ไปดูเบื้องหลังในการถ่ายแบบของเราดีกว่า เพราะแนนเก็บบรรยากาศในการถ่ายแบบวันนั้นมาให้ดูด้วย ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แนนก็พาทุกคนมาดูเบื้องหลังนะคะ ในการถ่ายแบบนะจ๊ะว่ากว่าจะออกมาเป็น ad นึงเนี่ยมันใช้เวลายังไงบ้างนะคะ เราก็เป็นทุกอย่างแล้วนะคะ ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังไปทุกอย่างจริงๆ เพราะว่างบประมาณในการจ้างหนึ่งทีแทบจะไม่เหลือแล้วค่ะ ดูแล้วกันนะคะ เบื้องหลังวันนี้เป็นแบบน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค่อยๆไหลๆดีขึ้นดีขึ้น ดี
โอ้นี่ผมจริงเหรอพี่แนน
ผมจริงทั้งหมดนะจ๊ะ no hair piece ถ้าเกิดใช้ Hermera ผมก็จะหนาอย่างเงี้ยละค่ะ ปล่อยพลัง
แรงอีก
แล้วผมมาก
แรงกว่านี้
ก็คือจะโชว์ว่า Hermera ผมเงาเด้ง ไม่ว่าทรงไหนสะบัดยังไงก็เอาอยู่นะคะ ยิ้มด้วยยิ้มด้วยน้องสาว
โอ้โห CEO เรานะคะ ทุ่มเทมาก ยืนบนเก้าอี้ ยังไงมันเป็นยังไงทำไมต้องยืนบนเก้าอี้
ก็คือเรารักรอบไงเราจ้างเขามาถ่ายแค่นี้แต่เราก็อยากได้เยอะเราก็ต้องถ่ายเอง เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแอบดมหอมสดชื่นผมมาดม เลิศหอมไหมจ๊อตอบพี่เดี๋ยวนี้ หอมแบบไม่ค่อยหอมมาก่อน ล้างผมไป
พี่แนนทำไร
ล้างผมให้นางแบบด้วยนะคะลื่นมากนี่เอาไม่ตอแหลนะ
ไหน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 
ทุกคนดู ว่ามันเงามากเนี่ยคือล้างผมออกมาอย่างเงี้ย ดูดิ เกินไปปะเฮ้ย และนี่ก็คือสินค้านะคะลูกรักที่คลอดมาด้วยตัวเองเลยนะคะทุกคนถ้าใช้ผมก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะฝากเฮอร์เมร่าไว้ในใจด้วยนะคะและนั่นก็คือบรรยากาศในการถ่ายแบบนะคะคือจริงๆแล้วกว่าจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์1ชิ้นเนี่ยเราก็ต้องมีรูปสวยๆด้วยนึกออกไหมโพสนู่นโพสนี่โพสนั่นนะคะยังไงเราก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะใน Instagram ตรงนี้เผื่อไปดูรูปสวยๆกันนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าแนนอะเป็นหนึ่งคนที่เคยประสบปัญหาเรื่องของเส้นผมมาแบบหนักหน่วงมากก็คือเกิดเป็นคลิปนี้นะคะก็เข้าไปดูกันได้ว่าเพราะอะไรถึงยับเยินได้ขนาดนั้นตอนนั้นเรียกได้ว่าเป็นน้องหมากันได้เลยนะขอใช้คำนี้เลยเพราะว่ากัดดัดตัดสีต่อต่อเสร็จรังแคเกิดต้องทำใจในการเอาออกพอออกปุ๊บแล้วก็ต้องตัดซอยผมออกมาไม่เป็นรูปไม่เป็นทรงใดๆทั้งสิ้นเลยคือตอนนั้นคือทุกข์ใจหนักมากเลยก็รู้สึกว่าแบบ เราลองมาเยอะอะจนสุดท้ายแนนรู้สึกว่าแบบผลิตภัณฑ์อันที่ดีอะมักจะแพงเราอยากได้ผลิตภัณฑ์อะไรที่มันแบบดีด้วยราคาเข้าถึงได้ด้วยแล้วก็คนมีปัญหาเส้นผมอะมีเยอะมากนึกออกไหมก็รู้สึกว่าเราควรจะทำผลิตภัณฑ์ดีๆออกมาในราคาย่อมเยานะคะก็เกิดมาเป็นเฮอร์เมรานั่นเองค่ะ มันมาจากคำว่าเฮราก็คือมเหสีของซุสคือแนนค่อนข้างที่จะชอบเรื่องประเภทนี้แบบเทพกรีกโรมันต่างๆนานาแล้วแนนก็รู้สึกว่าแบบเฮราเป็นแบบคนสวยมีพลังอำนาจต่างๆนานาคือนางเป็นหญิงแกร่งอะว่าง่ายๆแนนก็รู้สึกว่าแบบชื่อเฮรามันเพราะแต่เราจะเอาคำว่าเฮรามาตั้งเลยอะมันก็ยังไงกระไรอยู่ด้วยความที่ดิฉันเป็นศาสตร์สายมูดิฉันก็บวกลบคูณหารชื่อนู้นชื่อนี้เปาะแล้วเต็มนี่เอามาแต่งเติมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับโชคออกมาเป็นชื่อเฮอร์เมรานั่นเองนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมนะคะ หรือว่าเป็นแบรนด์เฮอร์เมราก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าแนนก็ได้มีการทำแบรนด์เสื้อผ้าชื่อฟาทรีนนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือไม่มีเวลาไปออกแบบเลย ก็เลยต้องพักน้องไว้ก่อนแบบ pause ไว้ก่อนช่วงนี้นะคะ แล้วเราก็มาทำเป็นแบรนด์ขนตานะคะ ขนตาแบรนด์ขนตานะคะก็ยังขายอยู่นะคะ ฝาก IG ตรงนี้ไว้ด้วยไปสั่งซื้อกันได้นะคะ และล่าสุดเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็เปิดแบรนด์ชุดชั้นในนะคะ ชื่อว่าใส่ใจ Secret นะคะ เกิดขึ้นเพราะว่าเราชอบชุดชั้นใน คือแนนจะทำผลิตภัณฑ์ออกมาแต่หนึ่งอย่างแนนเอาตัวแนนเป็นที่ตั้ง เราต้องรักแล้วเราต้องชอบก่อน อย่างขนตาแนนชอบแต่งหน้าเราเลยเอามาขาย พอถัดมาปุ๊บมาเป็นแบรนด์ชุดชั้นในใส่ใจแนนชอบที่จะใส่รุ่นนี้แบบนี้แล้วแนนอยากบอกต่อทุกคนออกไปว่าแบบมันมีผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้นะ ใส่ง่ายใส่สบายใส่ได้ทุกวัน และราคามันย่อมเยามาก ก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นแบรนด์ใส่ใจนะคะ และล่าสุดของล่าสุดก็คือเกิดมาเป็นเฮอร์เมรานะคะ ก็คือเกี่ยวกับเส้นผมโดยตรง มีปัญหาผมให้นึกถึงเฮอร์เมรานะคะ จุดเด่นของเฮอร์เมรานะคะ น้องเป็นออร์แกนิกนะคะ สารสกัดอัดแน่นเลยค่ะ กล้าพูดเลยว่าแบบถ้าสารสกัดนี้นะคะ ไปอยู่ในรูปแบบของบนห้าง ราคาหลักพัน up แน่นอนนะจ๊ะ แต่ว่าน้องแนนทำทั้งทีนะคะ ราคาเนี่ยเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้น 490 บาทค่ะทุกคน ราคาย่อมเยาไม่ไหวแล้วก็ปุกใหญ่บิ๊กบึ้มนะคะ แพ็กเกจน่ารักมากๆ คือแพ็กเกจเนี้ยคือแนนคัดเองทำเองคือเลือกทุกอย่างเองวาดขึ้นมาใหม่เองหมดเลยคือทุกอย่างคือแบบเราทำมาจากจิตใจคัดขึ้นมาจากก้นบึ้งของหัวใจออกมากว่าจะออกมาเป็นน้องเฮอร์เมรากระปุกนี้นะคะ แล้วกระปุกใหญ่มากบิ๊กบึ้มคืออยากจะบอกว่าวิธีการใช้ใช้ง่ายมาก ให้ไปดูวิธีการใช้เลย
วิธีใช้ง่ายนิดเดียวเลยนะคะ หลังสระผมเสร็จจ้าบิดผมให้หมาดนะคะ แล้วก็ชโลมด้วยเฮอร์เมราตั้งแต่กลางผมจนถึงปลายผมนะคะ หมักไว้ 5-10 นาที แล้วก็ล้างออกได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ สารสกัดออร์แกนิกของเราก็จะบำรุงลึกเข้าไปถึงแกนเส้นผมเลยนะคะ ไปปิดเกล็ดผมต่างๆนานาค่ะ ให้ผมกลับมานุ่มสลวยเงางาม เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ
นี่นะคะตัวน้องเฮอร์เมราเพียงใช้แบบนิดเดียวเท่านั้นมันก็คือกระจายทั่วเส้นผมเลยคือแนนต้องบอกว่าแนนเป็นคนผมเยอะผมหนานะคือใช้แค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ น้องก็คือเอาอยู่มากๆเลยค่ะ คืออยากจะบอกว่าน้องเป็นเหมือน Dairy Queen อยู่นะนี่ น้องไม่เหมือน Dairy Queen คือสามารถแบบทำอย่างเงี้ยได้เลย น้องไม่หลุดไม่ลอกไม่บุ๊บลงมา คือน้องเข้มข้นมากได้ลองแล้วจะติดใจอีกรอบนึงนี่ เฮอร์เมราสารสกัดอัดแน่นค่ะ ปี กว่าเราจะคิดว่าเราจะทำไม่ทำดี ถ้าทำมาแล้วคนจะชอบไหมแล้วก็ตีกับโรงงานหนักมากนะคะ ว่าแบบกว่าจะออกมาได้ให้มันเป็นหน้าตาแบบนี้ เราลองสินค้าด้วยตัวเราเองกระปุกที่เรา test กันแล้ว test กันอีกกว่าจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ คือแบบทุกอย่างคือสุดๆเลยนั้นพวกคนรอบข้างตลอดเวลาว่าแบบท้อมาก แต่ว่าพอวันนี้ได้เห็นน้องออกมาเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเก่งว่ะ โรงงานที่แนนใช้ผลิตเฮอร์เมรานะคะ เป็นโรงงานที่ได้รับมาตรฐานนะคะ ชื่อว่าซีรีแลบนะคะ โรงงานใหญ่โตมโหฬารมาก ครบวงจรสุดๆเลยค่ะ คือแนนก็ติดต่อไปทางซีรีแลบนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าดูแลดีมากนะจ๊ะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่แนนเก็บมาให้ตอนผลิตน้องเฮอร์เมรานะคะ เฮอร์เมราเราจะไม่หยุดเพียงแค่ตัว treatment coming soon แน่นะคะ ก็จะมียาสระแล้วก็มีตัวบำรุงด้วย แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆ อื่นๆ อีกมากมายออกมาให้ทุกคนนะจ๊ะ แต่จริงๆเราคือแบบอยากให้ทุกคนได้ลองใช้จริงๆนะคะ ฝากน้องไว้ด้วยนะ อยากจะบอกว่าเก่งมากยายแนน อันนี้ต้องขอชมตัวเองเลย แล้วก็ขอบอกกับตัวเองเลยว่าแบบเก่งเนาะ เพราะว่าแนนทำเองตั้งแต่คิดชื่อ คิดสโลแกน test ของออกแบบกล่อง ติดต่อโรงงาน แพ็กเกจเอ่ยขนส่ง รวมถึงกราฟิก คือแนนทำแบบทุกขั้นตอนที่จะเกิดมาเป็นแบรนด์อะเราทำเองทั้งหมดเลยอะแนนก็รู้สึกว่าเก่งมาก และแนนอยากฝากบอกทุกคนนะคะว่าอย่าเอาตัวเราไปเทียบกับคนอื่น ให้เอาตัวเราเทียบกับอดีตตัวเองก็พอค่ะ เฮ้ยแนนเมื่อตอนอายุ 27อะยังไม่เท่านี้เลย ตอนนี้แนนอายุ 28 แล้ว เก่งขึ้นมากเลยนะ แค่นี้ก็พอนะคะทุกคน ใครที่กำลังมีปัญหาเส้นผมให้นึกถึงเฮอร์เมรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสี ผมขาดหลุดร่วง ผมแห้งแตกปลาย รังแคต่างๆนานานะคะ ผมน้อยผมบางนะจ๊ะ หรือต้องการการเร่งผมให้ยาวเร็วขึ้นค่ะเฮอร์เมราตอบโจทย์ทุกปัญหาผมนะคะ นั้นฝากช่องทางการสั่งซื้อไว้ละกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง LINE ทาง IG ทาง Shopee ทาง Lazada ทาง My Shop นะคะ หมดนี่เลยสามารถสั่งซื้อได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้ coming soon นะคะ น่าจะประมาณเดือน 2 เดือนค่ะ ก็จะมีวางขายที่ Beautrium แล้วก็ Eve and Boy ด้วยนะจ๊ะยังไงแล้วนะคะ ก็ฝากเฮอร์เมราไว้ในดวงใจด้วยนะคะ ใครที่ต้องการผมสวย หรืออยากดูแลเส้นผมให้สลวยสวยงามสวยเก๋นะคะ เรื่องของผมไว้ใจเฮอร์เมราค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วก็ Happy Birthday ทุกคนที่เกิดวันเดียวกับน้องแนนนะคะ แล้วก็ Happy Birthday สำหรับคนที่เกิดเดือนสิงหาด้วยนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดี วันที่ปัง วันที่เฮงค่ะ บ๊ายบาย